สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่โรงงานอิลาสติก ในจังหวัดไรยาซัน ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมอสโก เมืองหลวงของประเทศรัสเซีย ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตกระสุนปืน และดินปืน การเกิดเหตุระเบิดนั้นทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง ขณะที่อาคารของโรงงานนั้นพังราบเป็นหน้ากลอง ได้รับความเสียหายอย่างหนัก คาดว่าคนงานจำนวนมากยังคงติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของโรงงานแห่งนี้ หลังเกิดเหตุกระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของรัสเซียแถลงว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดอย่างน้อย สิบเอ็ด ราย และได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเร่งทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อค้นหาผู้ที่ยังคงติดค้างอยู่ภายในซากของอาคาร ล่าสุดนั้นยังไม่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการถึงสาเหตุของการเกิดการระเบิดในครั้งนี้ รวมทั้งรายละเอียดว่าโรงงานนี้ผลิตอะไรไปบ้าง
Сейчас такой удар.
โดยเบื้องต้นรู้แค่ว่าเป็นโรงงานผลิตกระสุนปืนและดินปืน ทั้งนี้ยูเครนนั้นเคยส่งโดรนเข้ามาโจมตีเป้าหมายทางทหารและโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่จังหวัดไรยาซันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ครั้งนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเชื่อว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อในขณะที่มีการผลิตดังนั้นเป็นการละเมิดมาตรฐานความปลอดภัยมากกว่าการถูกโจมตีโดยตรงจากฟากฝั่งของยูเครน ด้านรัฐบาลท้องถิ่นของจังหวัดรายาซันนั้นประกาศให้มีการไว้อาลัยหนึ่งวัน โดยได้มีการลดธงชาติลงครึ่งเสาทั่วทั้งจังหวัดรายาซันนะครับ เหตุระเบิดนี้เกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียกำลังพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่รัฐ阿拉สกาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เป็นการถกเรื่องของการยุติสงครามในยูเครน แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ ยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ แต่หลายครั้งที่ยูเครนนั้นได้มีการส่งโดรนพุ่งเป้าไปโจมตีคลังแสงและโรงงานผลิตอาวุธของรัสเซีย ซึ่งอยู่ห่างไกลจากชายแดนของยูเครนไปมาก แต่ว่าครั้งนี้หลายฝ่ายนั้นคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการละเมิดหรือว่าความประมาทมาตรฐานความปลอดภัยในการผลิตซะมากกว่าการถูกโจมตีโดยตรงจากฟากฝั่งของยูเครน ก็คงจะต้องรอดูความชัดเจน แล้วก็การแถลงอย่างเป็นทางการจากฟากฝั่งของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโรงงานอิลาสติกในครั้งนี้โดนดำเนินการหรือว่าถูกปฏิบัติการให้เกิดการระเบิดได้อย่างไรกันบ้าง นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ